สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ท่านผู้ชมจะเห็นวัวออกมา ยืนตั้ง ตั้งกลุ่มกันนะคะ ยืนเพื่อแล้วก็จ้องมาที่รถหญ้านะคะ ตอนนี้ พอดีว่าที่บ้านนะคะ ไปตัดทำความสะอาดสวนนะคะ แล้วก็ได้หญ้ามาจำนวนรถหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้เขากิน คู่กับฟางนะคะ เนี่ยค่ะ บางตัวก็ลอด ลอดอ่าเชือก นำไฟฟ้ามานะคะเนี่ยค่ะ หิวมากๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ จากที่นอนๆอยู่นะคะ ก็ เตรียม เตรียมตัวที่จะ มากินหญ้าแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้รอ เอารถเข้าไปนะคะ แล้วก็จะกระจายหญ้าให้กินตามใต้ร่มขี้เหล็กตรงบริเวณด้านนู้นนะคะ อ่า ไปแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นนะคะ ความ ความตะกะของวัวคอกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รุมรถแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการกระจาย หญ้านะคะ ระวังระวังเนอะระวังเนอะ อ่า ระวังลูกออกจากรถก่อนแล้ว เอาไปเดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กิน อ่าไปเร็ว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  อ่าเดี๋ยวจะได้กินลูก อ้าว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 เร็วเร็วเนี่ยนะคะ รุมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกระจายเป็นจุดๆให้วัวได้กิน นะคะ วันนี้ก็น่าจะอิ่มหนำสำราญแหละ นะคะ ได้กินฟางด้วย ได้กิน หญ้าไปด้วยนะคะ อ่า นี่คือการวิธีการให้กินหญ้าในรูปแบบของฟาร์มเรานะคะ ของคอกเรานะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ก็จะแย่งแย่งกันก่อนนะคะ ยังไม่กินนะคะ เดิน เดินแย่งกันก่อน อ่า เนี่ยค่ะ ก็จะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นที่มันตกตาม พื้นแบบนี้ เดี๋ยวเขากลับมากินนะคะ เดี๋ยวเขากลับมากิน ตอนนี้เขาก็จะ แย่งก่อนนะคะ กลัวตัวอื่นได้กินเยอะกว่า นะคะ ก็แย่งกัน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะสักหน่อยนะคะ ก็จะนิ่ง เนี่ยนะคะ อ่า เดี๋ยวเนี่ยค่ะ โอ้ อร่อยไหมคะ อ่า เดี๋ยวเอาไว้ตามร่มนะคะ ตอนนี้ก็กระจายให้วัว ไม่รุมรถก่อนนะคะ อ้าว ไปเร็วเร็ว อ่า กินกินก่อนลูกกินก่อน อย่าเพิ่งวิ่งตามรถ อย่าเพิ่งตามรถ อย่าเพิ่งตามรถ เดี๋ยวกระจายให้กิน เนี่ยค่ะ ก็จะเอาไว้ตามร่มนะคะ วัวจะได้กินในร่มได้นะคะ ตอนนี้ถ้าถ้ามี เวลาได้ไปทำความสะอาดสวนนะคะ ก็จะได้หญ้ามาแบบนี้นะคะ บางทีญาติๆนะคะ แล้วก็คนที่รู้จักเขาก็จะ บางทีเขาอยากทำความสะอาดสวนอยากตัดหญ้าออกอย่างเงี้ยนะคะเขาไม่อยากไม่อยากจ้างทีนี้เขาเห็นว่าเรามีวัวเยอะเขาก็จะมาถามว่า เนี่ยที่สวนเขามีหญ้าไปตัดไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ถ้าเราว่างก็โอเคได้ไปนะคะ พอดีช่วงวันหยุดพอดีก็เลยได้ไปนะคะอ๋อวันนี้บุฟเฟ่เลยกินอร่อยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ของคอกนะคะ เนี่ยค่ะก็ ถ้าตราบใดที่หญ้ายังไม่หมดออกจากรถนะคะรถยังไม่ออกจากพื้นที่ก็จะวิ่งไล่ รถแบบนี้นะคะ วิ่งไล่ตามหญ้าแบบนี้นะคะ ในส่วนของหญ้าที่เราไปตัดมาก็จะมีทั้งหญ้าขนเป็นหญ้าธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมเป็นหญ้าธรรมชาติ เนี่ยค่ะอ่าวิ่งตามรถแล้วนะคะ อ่ามาเร็วๆเร็วๆอ่าตามกินก่อนลูกกินก่อน เนี่ยค่ะก็จะเป็นหญ้าขนซะส่วนใหญ่นะคะหญ้าที่ขึ้นตามธรรมชาติที่สวนนะคะ ก็ได้กินกันอร่อยเลยวันนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้หญ้าที่อยู่ตามไร่ทุ่งก็แห้งนะคะแห้งเหี่ยวหมดแล้วนะคะฝนตกมาทีนี้พอฝนไม่ตกมาซ้ำก็ทำให้หญ้าแห้งเหี่ยวไปเยอะเลยนะคะก็ ทำให้เวลาเดินออกไปเล็มหญ้าก็กว่าจะได้กินอิ่มนะคะบางวันก็ไม่อิ่มบางวันก็อิ่มก็อาศัยฟางเป็นหลักนะคะ ก็นำบรรยากาศของการ ดูแลวัวการ ให้วัวกินยังไง ประมาณไหนมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะในส่วนของ ช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนแบบนี้นะคะท่านผู้ชมก็อาจจะ ดูแล วัวเป็นพิเศษหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศร้อนมาก จะเห็นจากคลิปที่ทางช่องได้ลงนะคะเพื่อเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นอ่าเป็น เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างเป็น อุทาหรณ์ก็แล้วกันนะคะดีที่วัวไม่เป็นอะไรนะคะในส่วนของวัวที่ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของนะคะแล้วก็เลี้ยงแบบตากแดดไว้อย่างนั้นนะคะผูกกลาง กลางแจ้งไว้อย่างนั้นนะคะแล้วตากแดดนะคะก็ทำให้ถ้าถ้าเรา ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมถ้าไม่เจอนะคะถ้าถ้าไม่มีใครเจอแล้วไม่มีการ เอาน้ำให้กินก็วัวตัวนั้นก็อาจจะตายก็ได้นะคะดังนั้นในช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้อันตรายมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็น คนหรือสัตว์นะคะก็ ช่วงนี้พยายามที่จะ เลี่ยงกลางการอยู่กลางแจ้งกลางแดดนะคะ พยายามทำตัวให้ ให้อยู่ในอุณหภูมิที่ พอพออาที่เหมาะสมนะคะอย่าร้อนเกินไป นะคะแล้วก็อย่า ในในห่วงนี้การเลี้ยงเลี้ยงวัว ไล่ทุ่งนะคะ ถ้าท่านไหนที่ ไม่มีพื้นที่ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะถ้าจะไปเลี้ยงกลางทุ่งไล่ไล่ทุ่ง แบบนี้มันก็อันตรายนะคะทั้งสัตว์แล้วก็คนเลี้ยงด้วยนะคะทั้งวัวแล้วก็คนเลี้ยงด้วยก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะแล้วก็เป็น แนวทางในการบริหารจัดการดูนะคะเพื่อที่จะทำให้ท่าน เลี้ยงวัวได้สบายขึ้นได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็วัวของเราก็มีสุขภาพดีอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะสำหรับวันนี้ก็นำ บรรยากาศของการ เลี้ยงวัวสไตล์คอกเรามาให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณที่ติดตามทุกคอมไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะก็ วันนี้ก็นำมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ